ดีใจ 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 วาย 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 ออกดอกแล้วค่ะ มีผึ้งสองตัว สวยมาก อือหือ ถ้ามาเห็นของจริงนะ คือแบบ สีแดงอะค่ะ ไม่ใช่สีส้มนะ สีแดง สวย โอ้ย จะกัดกูไหม อันนี้นะคะ เป็นชุดแรกเลยนะคะ เป็นดอกแรกที่บานนะคะ จากการเพาะเมล็ดนะคะ คือดีใจเวอร์ แต่ก็ดีใจอะค่ะ คือเป็นอะไรที่รอคอยมานานนะคะ สี่สิบห้า วัน หลังจากการเพาะเม็ดนะคะ นี่แล้วเราเริ่ม เอ่อ เนี่ยเนี่ยกำลังจะออกนะคะ นี่ พรุ่งนี้ก็คงจะบานนะคะ ดอกตุมๆที่เหลือเนาะ เทียบกับนิ้วโป้งนะ ใหญ่มาก แดงสดเลยนะคะเนี่ย ดูเทียบกับดอกอื่นๆนะ เห็นไหม คือแบบอลังการงานสร้างมาก ใหญ่ ก็คือลุ้นมากอะค่ะ ว่าจะได้ดอกสีอะไรบ้าง เป็นแบบไหน เป็นดอกเดี่ยวดอกซ้อน มีกี่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในซองเขาไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะคะ ตอนที่ซื้อเม็ดมาเนี่ยก็บอกว่าเป็นพันธุ์ผสมนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็น <laughs> เป็นคุณนายตื่นสายหรือเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันก็ เอ่อ มาในรูปแบบของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่บ้านเราเรียกกันนะเนาะ แต่ก็ถามว่ามันแตกต่างกันไหม มันก็มีความแตกต่างนะคะ ระหว่างคุณนายตื่นสายกับแพร แต่ก่อนเราก็เรียกว่าคุณนายตื่นสายแหละค่ะ ไอ้ดอกแบบเนี้ยนะ แต่ว่านี่มันดอกใหญ่มากแล้ว แล้วเป็นชั้นแล้วสีสดมาก สวยค่ะ สวยมากๆเลยนะ ก็ดีใจมากนะคะ ทำออกมาได้สวยขนาดนี้เพาะออกมาแล้วมันไม่ตาย
โอ้ยอยากให้เห็นของจริงนะคะสีแดงนะคะ แต่ในกล้องเนี่ยสีส้ม
นะ แล้วก็ยังออกดอกมาให้ชื่นชม มาให้ดีใจได้ทุกวันนะคะ
ดอกจริงๆอะสีแดงนะแดงแจ๊ดเลยนะ
สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะสามารถสร้างความสุขให้เราได้
โอ้ ย สวยจริงๆ
อยากบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากเลยอะ ซื้อเม็ดมาแล้วก็เพาะเองเนี่ยค่ะ แล้วมันก็รอดนะคะ มันก็ออกดอกมาให้ถ่ายรูปออกมาให้ดูทุกวันเนี่ย ทุกวันตอนเช้าๆนะคะ จะตื่นมาแล้วก็เข้าไปในบ้านดอกไม้ <laughs> ตอนนี้เป็นที่อยู่ของดอกไม้แล้วนะคะ บ้านผักเนี่ย เป็นบ้านของคุณนายตื่นสาย ไปดูว่าวันนี้ดอกสีอะไรจะบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่แปลกนะคะ ที่ที่บ้านเราอ่ะ เขาจะบอกว่า พอเวลามันหุบแล้วพวกนี้มันจะบานอีก แต่นี่ไม่ใช่นะคะ คือเขาบานครั้งเดียวแล้วเขาจะหุบ แต่ว่าในช่อดอกหนึ่งอะค่ะ เขาก็จะมีดอกสองดอกค่ะ ซ้อนกัน พอดอกนี้ดอกนี้เหี่ยวไป
วันนี้
แล้วก็ดอกใหม่ก็จะขึ้นมาอีกนะ แล้วก็ค่อนข้างดกนะคะตัด
วันนี้อันนี้
ยอดแล้วก็เสียบมันก็ออกเรื่อยๆนะ
ที่บานเมื่อวานนะคะ มันเหมือนจะบานครั้งเดียวอ่ะ อันนี้ดู มีสามดอก สองดอกนี่สีไม่เหมือนกันนะ อันนี้ดอกออกแก่ชมพู ชมพูส้ม อันนี้ส้ม ดอกบางๆนะไม่สวยเหมือนอันเมื่อวาน อันนี้ อันนี้ออกเหลืองๆชั้นเดียว ดอกชั้นเดียว สวยอ่ะ เห็นอยู่ว่าส้มใช่ไหม เนี่ยค่ะ สี สีออกจะชมพูสีโอโรสแม่เขาเรียกอะไร อันนึงซ่อนอยู่ อุ้ยสวยจังอ่ะ สีชมพู ดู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  อ้ายกรีดค่ะ สวยอ่ะ ดอกใหญ่มาก หืมขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที <laughs> คนยังไม่เก้าโมงนะคะ คุณเลยไม่บาน <laughs> เขามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า nine o'clock นะคะ หมายถึง เอ่อ เก้าโมงเช้า เนี่ยช่อแรกที่เขาบานอยู่ใต้เนี่ยนี่นี่อันนี้นี่อันนี้ พอบานเสร็จดอกต่อมาก็บาน สวยอะมีนี่ข้างล่างอีกนะคะ ข้างล่างรอที่จะบานเพียบเลย ความสุขเล็กๆอาจจะดูแบบ ไร้สาระหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แบบเออความสุขชอบ แดดร้อนละ สีเหลืองสีโอโรสแล้วก็สี เหลืองเข้ม อันนี้จะเป็นสีส้ม สวยอ่ะเวลาดอกออกดอกเยอะๆเนี่ย วันนี้ตัดเอาไปส่งนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล บิวตี้ ย้ายเขาออกมาใหม่ สวยไหม เดี๋ยว มันติดไอ้นี่ไปหน่อย สีส้ม ละรานตานะคะ เนี่ยเป็นช่อเป็นชั้นชั้น สวย สวยทุกอัน อันนี้ก็สวย นี่ ย้ายมาอยู่แถวเดียวกันหมด ย้ายมาอยู่ บานเมื่อเช้านี่ถ่ายไม่ทัน หุบแล้ว สวยไหม ของจริงสวยกว่านะคะ ของจริงสวยกว่านี้
อันนี้นะคะขายยกกระถาง สามสิบเก้า กระถางละสีนะคะ ไม่ได้รวม แต่เดี๋ยวจะชำเพิ่มให้อีกนะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีดอกตูมๆนะคะ เอาไปมันเอาไปเลี้ยงต่อ มันก็จะออกดอกต่อ เห็นไหม มันจะบานต่อ ถังละสามสิบเก้าจ้า ไม่ตายนะคะ เด็ดเสียบๆอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ออกดอกอีก นี่ตูมสองดอก ช่อหนึ่งเขามีสองดอกนะคะ เห็นไหม อันนี้บานไปแล้ว อันนี้อีกดอกหนึ่งกำลังจะบาน สวยค่ะ สวย